สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรก สเปอร์พบกับแมนซิตี้ คืนนี้เวลาตี 3แมนซิตี้มีฟอร์มแนวรุกที่แกร่งกว่าเจ้าถิ่นไม่น้อย ด้วยสถิติชนะรวด 6 เกมท้ายที่ผ่านมา ฉะนั้นเกมนี้แมนซิตี้ยิงกระจาย คู่ที่ 2 เชลซี พบกับแอสตันวิลล่า คืนนี้เวลาตี 2:45แอสตันวิลล่า ผลงานนอกบ้านยังไม่แน่นอน ขณะที่เชลซียังไม่แพ้ใครตลอด 9 เกมเหย้าที่ผ่านมาท้ายสุด คาดเกมนี้เชลซีมีชัย คู่ที่ 3 บริสตอลซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คืนนี้เวลาตี 2:45นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะรวด 2 เกมท้ายสุดที่พบกัน ความมั่นใจเหนือกว่าคู่แข่ง บวกกับบริสตอลซิตี้เก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวตลอด 6 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการ ฟันธงนอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นได้ คู่ที่ 4 โอลิมปิกลียง พบกับแรน คืนนี้เวลาตี 3โอลิมปิกลียง ชนะ 5 แพ้ 1 6 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการ ขุมกำลังแนวรุกมีดีไม่น้อย บวกกับผลงานของแรนยังไม่แน่นอน คาดแรนไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 5 ไอซักแฟรงเฟิร์ตพบกับไม05 คืนนี้เวลาตี 2:30ไม05 ยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยตลอด 8 นัดหลังสุดที่พบกัน เกมรุกยังอ่อนกว่าคู่แข่งไม่น้อย ฉะนั้นเกมนี้ ไอซักแฟรงเฟิร์ตเปิดบ้านรับชัย 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ